มกจกนี่คุณเป็นหลานของ
เป็นหลานของคุณลุงจตุรงค์มกจกครับ
มุกล็อกของคุณเลยที่แบบดังเลยที่ทุกคนต้องแบบ จำคุณได้เลยคือมุก
มุกท่าเต้นที่พี่แจ็คเต้นให้ดูเมื่อสักครู่นี่ครับ
อ่ายังไงอะ
ท่าท่านี้ ใช่ประมาณนี้ครับ
ปากนี้ด้วยนะ
ตอนนั้นน่ารักครับ
อ่าแล้วตอนนี้
ไม่ไหวแล้วสภาพ
และตอนนี้นะครับกั้งและสมายนะครับมีเงินรางวัลตั้งต้นจากทางรายการ สามแสน บาทนะครับและปรัสนีข้อแรกของเราก็พร้อมอยู่แล้วกับคำจำกัดความที่ว่า หลานตลกตกไม่ไกลต้น ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับ เอาล่ะนี่คือโฉมหน้าของปรัสนีหมายเลขหนึ่งของคุณกั้งและคุณสมายครับเห็นหน้าเขาคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองปีคำตอบแรกของคุณครับ
สามสิบสองเนี่ยอายุพี่เยอะไปลูก
เออ
อันนี้เป็นรุ่นน้องเป็นหลานพี่จตุรงค์ชื่อน้องพีเพลงที่ดังๆของเขาอะชาวนาของเราแทมแทมมีปากนี้นะเวลาเล่นตลกนี่จริง
เออเออ
ใช่แต่อายุเนี่ย
เออ
ผมจำได้ มันอายุประมาณยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดน้อยไปสามสิบสองมากไปยี่สิบแปดจ้ะ
ยี่สิบแปด
แอร์ก่อนเลยดีกว่าแอร์จำได้เลยว่าสมัยก่อนที่โอ้โหน้องพีแบบดังมากๆเลยเนี่ยนะคะ คือมันเหมือนแบบเหมือนเราโตขึ้นมาแล้วนิดนึงอ่ะแล้วเขายังเด็กๆอยู่เลยอ่ะแอร์คิดว่าน่าจะต้องห่างกับแอร์ประมาณแบบอย่างน้อยแปดปี ยี่สิบหกแล้วกันค่ะ
จริงๆอ่ะ ให้เชื่อแจ็คเลยข้อนี้ข้อนี้แจ็คเขาพูดจริงแววตาเขาจริงใจมากยี่สิบเจ็ดไปเลย
เออไม่มีแก่เลยเหรอ
สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สามสิบสองปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ กดเปลี่ยนคำตอบเออจะเปลี่ยนจากสามสิบสองปีเป็น
เป็นยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดปี
เราซื้อใจครับ
อ่ะงั้นมาลุ้นกันปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับคุณอายุยี่สิบเจ็ดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อนายประสิทธิโชคมานาสัญชาติหรือที่คนรู้จักว่าน้องพีมกจกครับ
พีมกจกคุณอายุ
ยี่สิบสี่ปีครับ
ยี่สิบสี่ปี
ครับ
เอาละพีมกจก
ครับ
เอ๊ะมกจกนี่คุณเป็นหลานของ
เป็นหลานของคุณลุงจตุรงค์มกจกครับ
นี่เป็นตลกตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ครับ
นี่คือภาพตอนเด็ก
อันนี้คือภาพตอนเด็กเลย
อายุกี่ขวบตอนนี้
ตอนนั้นอายุประมาณสามถึงสี่ขวบครับ
เหรอเอาแล้ว
ประมาณนั้น
แล้วทำยังไงคุณถึงมีโอกาสไปเล่นตลกในคณะเขา
เมื่อก่อนตอนไปคาเฟ่สมัยเด็กๆเลยประมาณ สองสาม ขวบเนี่ยพ่อเป็นลูกน้องลุงลงมีหน้าที่ยกของยกชุดให้ลุงลงก็เอาเราไป เต้นอยู่ตรงนักดนตรี backup ของลุงลงทีนี้แขกเห็นก็เลยเรียกออกมาเต้นให้ดู
อ่า อ่า
แล้วก็จับพลัดจับผลูพัฒนามาเรื่อยจนจนดัง
มุกล็อกของคุณเลยที่แบบดังเลยที่ทุกคนต้องแบบ จำคุณได้เลยคือมุก
มุกท่าเต้นที่พี่แจ็คเต้นให้ดูเมื่อสักครู่นี่ครับ
อ่ายังไงอะ
ท่าท่านี้ ใช่ประมาณนี้ครับ
ปากนี้ด้วยนะ
ตอนนั้นน่ารักครับ
อ่าแล้วตอนเนี้ย
ไม่ไหวแล้วสภาพ
อ่ะตอนเด็กๆทำอะไรเราก็ดูน่ารักแล้วตอนนั้นพอคุณดังๆดังแล้วอยู่ๆคุณก็หายไปเลยคุณไปเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ก็ตอนเล่นคาเฟ่เนี่ยเขาออกกฎหมายว่าห้ามเด็กเข้า
เออ
ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มหายไปเรื่อยๆจน จนย้ายกลับไปภูมิลำเนาเดิมที่นครปฐมแล้วก็ไปใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติก็เลยหายไปเลย
อ๋อคุณก็หายจากวงการไป
ใช่ครับหายไปเลยช่วงนั้น
เอาล่ะอ่ะแล้วตอนนี้ทราบว่าเพิ่งปลดประจำการออกมาจาก
เพิ่งปลดมาจากทหารครับ
ทหารออกมา
ครับเพิ่งปลดมา
การที่คุณไปเป็นทหารเกณฑ์นี่มีเรื่องเล่าเยอะเลย
มีเยอะเลยครับ
เออเรื่องเล่าของคุณคือ
ก็คือก่อนจะไปจับเนี่ยลุงลงเขาบอกว่าให้ไปจับใบดำใบแดงเลยนะเขาอยากได้คลิปสั้นๆเอามาลง YouTube เขา
ตอนนั้นอายุถึงเกณฑ์
ถึงเกณฑ์พอดีเลยเข้าวันเข้าไปจับ
เออปกติเราก็จะมีผ่อนผันอะไรได้
ใช่ตอนแรกการจะผ่อนผันก่อน
ลุง ลุงลงลุงลงบอกว่า
ไม่ได้อยากทำคลิป YouTube
อยากได้คลิปหลาน
อยากได้คลิปหลานไปจับสักสิบห้านาทีพอสั้นๆ
เฮ้ยสบายสบาย
สบายๆเขาบอกว่าทหารเยอะแยะเขาไม่เอาหรอกเขาบอกงี้ใช่
เออ ปรากฏไปจับปุ๊บ
ถ่ายคลิปยาวสองปีเลยครับ ทหารบกผลัดที่สอง
จับใบแดง
จับได้ใบแดงเต็มมือเลย
เอาแล้วลุงลงว่าไง
ก็โทรก็ไม่รับไม่ติดต่อไม่ได้เลยสองปี หายไปเลย
แค่ขอคลิปสั้นๆแล้วก็หายไปเลยอ่ะปัจจุบันปลดประจำการแล้วตอนนี้มาทำอะไรอยู่
แค่ ขอคลิปสั้นๆครับ หมดแล้ว ก็ตอนนี้ช่วยงานลุงลงอยู่ที่ครัวลุงลงครับมีหน้าที่ย่างหมูแล้วก็อนาคตลุงลงจะเปิดเป็น
เออ
เจ อาร์ กลางเต็นท์
เออ
ก็ไปเป็นผู้จัดการดูแลที่นั่นข้างๆครัวลุงลงเลยพี่แจ๊คเคยไปมา
โอ้โห โอ้โห
ครับ
เรียกว่าไปดูแลกิจการ
ไปดูแลกิจการครับ
อ่าอ่าฝากช่องทางการติดตามสำหรับพีสักนิดหนึ่ง
ก็เฟซส่วนตัวชื่อว่าพีโพธารามภาษาไทยเลยครับหรือไม่ติดตามที่เพจครัวลุงลงโพธารามบายจตุรงค์ฟาร์มได้เลยก็จะมีคลิปอยู่ในนั้นครับ
อ่า อ๋อ อ่าท่านผู้ชมดูอยู่อยากไปอุดหนุนมีส่วนลดมีอะไรไหม
ก็
ดูแลเป็นพิเศษ
สำหรับผมนะครับไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยครับ
อ้าว
เพราะตอนนี้ยังเป็นขี้ข้าหนึ่งอยู่ลุงลงยังไม่ตายยังไม่เป็นผู้จัดการต้องรอลุงลงก่อน
อ๋อ
<laughs> ต้องรอลุงสิ้นชื่อ
ผมมีแช่งให้ตายแล้ว <laughs> แช่งให้ลุง
ตายจากวงการตายจากวงการ
อ๋อตายวงการ
เอองั้นใครอยากเจอพีก็คือไปที่
ไปที่ครัวลงได้เลยครับทุกวันเลย
อ่า อ่ะมีอาหารอร่อยอร่อยด้วยไปกินกันได้
มีครับ ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพีมกจ๊กครั
ขอบคุณครับ
บ